โอเค อ่าสวัสดีเจ้าพบกันเช่นเคยนะเจ้ากับ iTOOLMart สาขาเจียงใหม่นะเจ้าวันนี้มาเจอกับไม้นะเจ้าอ่าวันนี้อ่ามาคนเดียวนะเจ้า น้องเนกไปอบรมนะเจ้าซึ่งเดี๋ยวถ้าน้องเนกกลับมาเนาะไปอบรมเรื่องอะไรอย่างนะเจ้าเดี๋ยวเราจะมาสอบถามน้องเนกทำกรรมนะเจ้า อ่าวันนี้นะเจ้าอ่าทักทายกับทุกๆช่องทางกันตัวนะเจ้าทุกๆแพลตฟอร์มเดี๋ยวรอเปิ้ลๆกันเข้ามากันแหมสักครู่นะเจ้าวันนี้เรามาในส่วนของไขควงรูปแบบพิเศษนะเจ้าซึ่งไอ้ไอ้ท่านไหนที่เป็นในส่วนของช่างที่เป็นช่างไฟฟ้านะเจ้าช่างไฟฟ้าช่างที่เป็นในส่วนของ ไอ ที นะเจ้าและก็ช่างที่ใจในส่วนของงานประเภทอื่นๆที่แบบเล็กๆนะเจ้าอยากจะได้ตัวไขควงรูปแบบพิเศษวันนี้มายมีมาแนะนำให้นะเจ้าในส่วนของซาต้านะเจ้า ซึ่งซาต้าเปิ้ลก็ทำออกมานะเจ้าในหลากหลายแพ็กเกจกันนะเจ้าเป็นแพ็กเกจในส่วนของเจ็ดชิ้นนะเจ้าแล้วก็แพ็กเกจในส่วนของสิบห้าชิ้นนะเจ้าวันนี้เราจะมาแกะกล่องนะเจ้าเปิดให้เปิ้ลๆดูว่าในส่วนที่เป็นไขควงรูปแบบพิเศษเนี่ยมันสามารถใช้ในส่วนของงานที่เป็นแบบเล็กๆพวกที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะเจ้าเดี๋ยวรอเปิ้ลๆกันแถมสักครู่เนาะ อ่า ท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะเจ้าทักทายกันได้นะเจ้า อ่ะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะเจ้า ซึ่งส่วนใหญ่นะเจ้าไขควงรูปแบบพิเศษเนี่ยส่วนของอิเล็กทรอนิกส์เนาะส่วนใหญ่มันจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมือถือสมาร์ทโฟนนะเจ้าโน้ตบุ๊กเนาะแม็กบุ๊กอ่ะหรือแผงวงจรไฟฟ้าต่างๆเนาะหรือนาฬิกาอ่ะเราจะเห็นแบบว่ามันจะเป็นน็อตตัวเล็กๆนะเจ้าเป็นสกรูตัวเล็กๆนะเจ้าซึ่งถ้าเราเอาไปใช้ในส่วนของที่เราใช้ในปัจจุบันก็จะเป็นพวกที่เป็น พี เอช หนึ่ง พี เอช สอง เนี่ยจะยังจะขันบ่ได้นะเจ้าเนื่องจากว่าหัวมีขนาดใหญ่ ดังนั้นเปิ้ลก็เลยทำในส่วนรูปแบบนะเจ้าไขควงรูปแบบพิเศษออกมานะเจ้าเราจะสังเกตได้เลยว่าก้านของเปิ้ลนะเจ้าในแต่ละรุ่นก็จะสลิมนะเจ้าแล้วก็หัวก็จะเล็กนะเจ้าซึ่งก็จะมีขนาดที่เล็กลงและก็เหมาะกับการที่จะใช้งานนะเจ้า โอเควันนี้ไมค์เอามาในส่วนของโมเดลที่เป็นของ ซาต้า นะเจ้าจะเป็นในโมเดล ซาต้า รุ่น ศูนย์ เก้าสามหนึ่งสี่ แล้วก็ สามหนึ่งห้า นะเจ้า ซึ่ง สามหนึ่งสี่ กับ สามหนึ่งห้า จะแตกต่างกันที่ว่าเป็นหัวไขควงประเภทไขควงแฉก ไขควงแบน แล้วก็หัวทอกนะเจ้า และมีชุดที่เป็นชุดรวมนะเจ้า ชุดรวมก็จะเป็นในส่วนโมเดลที่เป็น ศูนย์เก้าสามหนึ่งเจ็ด นะเจ้า ซึ่งจะรวมทั้งสามโมเดลด้วยกันนะเจ้า บอกว่าจะเป็นหัวแฉก หัวแบนนะเจ้า แล้วก็หัวทอกนะเจ้า ซึ่งรวมในเซตเดียวกัน สิบห้า ชิ้นด้วยกันเลยนะเจ้า โอเค เรามาเริ่มในส่วนของชุดแรกเลยนะเจ้า ชุดแรกนะที่ท่านเห็นตอนนี้นะเจ้าอ่ะ ที่เห็นตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ศูนย์เก้าสามหนึ่งห้า นะเจ้าอ่ะโมเดลหรือว่ากล่องแพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้นะเจ้าอ่ะ เป็นแบบนี้เลยนะเจ้าอ่ะ ซึ่งตัวนี้นะเจ้ามาในโมเดลก็จะเป็นกล่องกระดาษนะเจ้า และข้างในก็จะเป็นแพ็กเกจกล่องพลาสติกแบบนี้นะเจ้า มาทั้งหมดอยู่เจ็ดชิ้นด้วยกันนะเจ้า ซึ่งตัวนี้นะเจ้า มีการ lifetime warranty และยังมีใบ certificate นะเจ้าอ่ารับประกันการทดสอบทดลองเรียบร้อยนะเจ้า ตัวนี้มีใบ cer เรียบร้อยอ่า และทั้งหมดนะเจ้าตัวนี้จะเป็นในชุดของหัวที่เป็นหัวไขควงแบบหัวทอกนะเจ้า ซึ่งมาทั้งหมดเจ็ดชิ้นด้วยกันเนาะ ซึ่งแต่ละตัวนะเจ้าหันสังเกตก็เจ้าอาจจะเริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยนะเจ้าอ่ะเปื้อนๆหันก็เจ้าอ่ะโฟกัสกันก่อนเนาะอ่ะ ลักษณะนะเจ้าลักษณะภายนอกก่อนเนาะอ่ะลักษณะภายนอกหนึ่งก็คือว่าก้านนะเจ้าลักษณะ body ก็จะเป็นขนาด slim เล็กๆ slim เลยนะเจ้า ต่างจากไขควงมือทั่วไปนะเจ้า ซึ่งไขควงมือจะมีขนาดใหญ่ แต่ตัวนี้จะมีขนาดเล็ก และก็หัวด้านบนนะเจ้าหันก็เจ้าว่าหัวด้านบนนี่คือหมุนได้ หมุนได้เพื่ออย่าง เพื่อเวลาเขาใช้งานเนาะ เวลาเขาจับเนาะเขาจับปุ๊บนะเจ้าเขาจับปุ๊บ แล้วกูเตือนนี่ถ้าเป็นไขควงธรรมดานี่เขาต้องหมุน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 สองมืออีมันก่ออ่ะแต่อันนี้นี่คือเราสามารถใช้งานมือเดียวได้เลย โดยการจับนะเจ้าแล้วก็หมุนอ่ามันก็จะมีคือหมุนหมุนหมุนเนื่องจากว่าน็อตตัวเล็กๆนะเจ้ามันต้องหมุนอยู่ตลอดนะเจ้า ถ้ายกปุ๊บน็อตหายตกหล่นหายนะเจ้า แต่อันนี้เปิ้นทำออกมาคือเราสามารถหมุนได้ไปเลยนะเจ้า ได้ไปเรื่อยๆได้เรื่อยๆเลยนะเจ้าอ่าก็จะมีทำออกมาเป็นแบบนี้นะเจ้าอ่าอันนี้คือรูปร่างก็จะมีสรีระการใช้งานก็สะดวกขึ้นนะเจ้า ซึ่งตัวนี้เจ็ดชิ้นนะเจ้า อย่างชิ้นแรกนะเจ้า มาในส่วนของตัวที่เป็นหัวทอกเนาะ หัวทอกอันนี้ก็จะมีขนาดนะเจ้าก็จะบอกไว้นะเจ้าว่าจะเป็นขนาด ที ห้า นะเจ้าอ่า ตัวนี้จะเป็น ที ห้า คูณห้าสิบ นะเจ้าอ่าอันนี้ก็จะเป็นยาวที่ห้าสิบมิลนะเจ้า อ่า จะมีทั้งหมดเจ็ดชิ้นด้วยกันนะเจ้าอ่า แล้วก็จะเป็นในส่วนของที่หกนะเจ้ายาวห้าสิบมิลเหมือนกันนะเจ้าที่หกแล้วก็จะเป็น ที แปด นะเจ้าอ่ามาจะไล่ไปเลยเนอะเป็น ที แปด นะเจ้า ขนาดหัวก็จะใหญ่ขึ้นเพิ่มขึ้นนะเจ้า อ่า แล้วก็มาในส่วนของ ที เก้า นะเจ้า ที เก้า อ่า ที เก้า และก็ ที เจ็ด นะเจ้าอ่า ที เจ็ด ยาวห้าสิบเหมือนกันนะเจ้าอ่า มันจะมีตั้งแต่ ที ห้า ที หก ที เจ็ด ที เก้า นะเจ้าอ่ะ ที แปด ที เก้า อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ ที สิบห้า นะเจ้า ที สิบห้า อ่ะทั้งหมดเจ็ดชิ้นนะเจ้า อ่ะให้เพื่อนๆดูหำรอบหนึ่งนะเจ้าอ่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้ากล้องหำกำหนึ่งเนาะอ่ะให้เพื่อนๆดูได้เลยใกล้ๆนะเจ้าว่าแต่ละชิ้นอ่ะจะมีขนาดบอกมาให้เรียบร้อยนะเจ้า และเดี๋ยวเรามาดูในความแตกต่างของชุดเต็มนะเจ้าชุดรวมหำกำหนึ่งนะเจ้าอ่ะ อ่ะจะโฟกัสแป๊บหนึ่งหันก็เจ้าจากที่อ่าท่านได้เห็นบนหน้าจอตอนนี้นะเจ้าที่หันบนหน้าจอตอนนี้หันก็เจ้าว่าขนาดของน็อตนะเจ้าของน็อตหรือสกรูเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปบอกว่าจะเป็นหัวแฉกหัวแบนนะเจ้าหรือว่าหัวแฉกที่จะมีรูปแบบพิเศษเข้าไปแหมนะเจ้าแล้วก็จะมีหัวทอกหัวทอกที่มีรูแหมนะเจ้าจะสังเกตก็เจ้าว่าหัวทอกบางรุ่นก็จะมีรูตรงกลางนะเจ้าเพราะว่าเหมาะสำหรับสกรูที่จะมีตัวอ่ามันจะมีตัวแกนตรงกลางนะเจ้าเพื่อเอาขันได้ดีขึ้นนะเจ้า แล้วก็จะเป็นตัวในส่วนของแฉกนะเจ้าแฉกหกเหลี่ยมนะเจ้าแต่มันจะมีในส่วนของที่เป็นแบบว้าวๆเหมือนกลีบดอกเหมือนกลีบดอกไม้เลยนะเจ้าตัวนั้นก็จะมีเป็นห้าแฉกด้วยกันนะเจ้า ซึ่งหลักๆตัวนี้จะใช้ในส่วนของหัวทอกนะเจ้าอ่าชุดนี้หัวทอก ตัวนี้จะมาในโมเดลที่เป็น ศูนย์เก้าสามหนึ่งห้า นะเจ้าราคาก็อยู่ที่เซตละ หกร้อยบาทนะเจ้าอ่าเซตละหกร้อยบาทมาแพ็กเกจกล่องแบบนี้เลยมีล็อกนะเจ้ามีช่องในการเสียบใช้งานเรียบร้อยนะเจ้าเก็บก็เป็นระเบียบนะเจ้าสำหรับตัวนี้ อ่า แล้วก็ถัดมานะเจ้าอ่าถัดมา ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของที่จริงจะมีในโมเดลที่เป็นส่วนของ ศูนย์เก้าสามหนึ่งสี่ นะเจ้า สามหนึ่งสี่ ตอนนี้ต้องขออภัยตอนนี้แพ็กเกจสินค้าหมดแต่แพ็กเกจมาเหมือนเดียวกันเลยอ่ามาเป็นรูปแบบแพ็กเกจแบบนี้เหมือนเดียวกันแต่ตัวจะเป็นตัวแฉกกับตัวแบนนะเจ้าอ่าจะเป็นไขควงแฉกกับไขควงแบนนะเจ้าซึ่งไขควงแฉกที่ได้นะเจ้าก็จะเป็นในขนาดที่เป็นขนาดอ่า สังเกตได้จากตัวนี้เลยอ่ะตัวที่เป็นตัวสี อ่ามันจะเป็นตัวนี้เลยอ่า จะเป็นตัวสีเขียวนะเจ้าสีเขียวแล้วก็ตัว อ่าตัวสีเหลืองกับตัวสีแดงนะเจ้าหันก็เจ้าสีเขียวกับสีแดงเอ่อขออภัยเอาสีเหลืองกับสีแดง สังเกตลักษณะสีนะเจ้าอ่ะ ตัวที่มาฮื้อนะเจ้าในชุดที่เป็นเก้าสามอ่าศูนย์เก้าสามหนึ่งสี่จะเป็นเจ็ดชิ้นตรงนี้เลยนะเจ้าจะเป็นตัวสีแดงสี่ชิ้นแล้วก็ตัวสีเหลืองสามชิ้นอ่าตัวนี้เลยนะเจ้าและตัวนี้จะเป็นในแพ็กเกจโมเดลที่เป็นในส่วนของ ศูนย์เก้า สามหนึ่งเจ็ด รวมมาทั้งหมด สามไซส์ต่อกันนะเจ้าอ่าสามขนาด สังเกตตรงสีได้เลยนะเจ้าหันก็เจ้าว่าสีก็จะบ่งบอกถึงว่าอันไหนจะเป็นรูปแบบหัวแฉกหัวแบนหัวทอกนะเจ้าลักษณะสีเปิ้นนี้ไว้เลยและตัวนี้นะเจ้าสำหรับตัวในเซตที่เป็นเซต ศูนย์เก้าสามหนึ่งเจ็ดน่ะจะมาในส่วนของหัวแฉกหัวแบนหัวทอกและก็หัวหกเหลี่ยมนะเจ้าซึ่งมาฮื้อทั้งหมดสิบห้าชิ้นติดกันเลยนะเจ้าส่วนสำหรับเรื่องไซส์เนี่ยเดี๋ยวเราไปแปะลิงก์ไว้ฮื้อกันแล้วกันนะเจ้าว่ามีขนาดไหนพ่องเนาะอันเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวอ่าแต่ละชิ้นกันก่อนนะเจ้าแต่ละสีกันเลยอ่ะสังเกตง่ายๆนะเจ้า หนึ่งคือที่เปิ้ลทำสีออกมาเนาะเพื่อให้เราหยิบใจได้ง่ายนะเจ้าบ่ต้องได้ไปค้นหาเสียเวลาค้นหาเนาะว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นแฉกหรือมันเป็นแบนนะเจ้าอ่ะ ซึ่งตัวนี้มันก็สังเกตจากสีได้เลยอ่าจากที่อ่าได้โชว์ตอนนี้นะเจ้าเป็นสีแดงนะเจ้าสีแดงก็จะเป็นในส่วนของไขควงแบนนะเจ้าอ่าไขควงแบน อ่า และสีเหลืองนะเจ้าอ่า แต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์อาจจะแตกต่างกันไปนะเจ้าอ่าบางบางแบรนด์ก็อาจจะใช้สีอื่นนะเจ้าแต่ในส่วนของซาต้าเนาะถ้าเป็นในส่วนของหัวที่เป็นหัวแบนใช้สีแดงสีเหลืองนะเจ้าตอนนี้สีเหลืองก็จะเป็นหัวแฉกนะเจ้าอ่าจะเป็นหัวแฉก อ่า ถัดมาอ่าถัดมานะเจ้า ถัดมาสีฟ้านะเจ้าอ่าสีฟ้าก็จะมาในส่วนของหัวทอกนะเจ้าอ่า หัวทอก อ่าสีฟ้าหัวทอกนะเจ้า อ่าและสุดท้ายนะเจ้าสุดท้ายสีเขียวนะเจ้าสีเขียวจะมาในส่วนของหัวหกเหลี่ยมนะเจ้าหกเหลี่ยมก็สามารถใช้ขันในส่วนของงานหรือหัวสกรูที่เป็นหัวหกเหลี่ยมนะเจ้า อ่า อันเนี้ยก็คือประเภทของงานที่เป็นงานไขควงนะเจ้าทั้งหมด สิบห้าชิ้นด้วยกันสำหรับเซตนี้นะเจ้ามาในโมเดล ศูนย์เก้าสามหนึ่งเจ็ด นะเจ้าของซาต้า แพ็กเกจนะเจ้าเป็นแพ็กเกจอ่าพลาสติกเนาะอ่าแพ็กเกจพลาสติกนะเจ้าเป็นแพ็กเกจหน้าใสนะเจ้าสามารถเปิดแล้วก็เห็นไซส์ได้ชัดเจนนะเจ้าชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทเจ้า หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะเจ้าอ่า มีเพื่อนๆทักทายเข้ามาดอกสว่านเจาะปูนกับกระเบื้องใส่กับ ดีวอล แปดห้าศูนย์ มีไหมครับมีเจ้าดอกสว่านสำหรับเจาะปูนเจาะกระเบื้องนะเจ้าเราจะมีในส่วนโมเดลที่เป็นของ อ่าโอนิชินะเจ้าโอนิชินะเจ้าไอต้องการไซส์ขนาดที่เท่าไหร่นะเจ้าสามารถทักเข้ามาได้เลยนะเจ้าจะมีของโอนิชินะเจ้าสามารถเจาะกระเบื้องหรือว่ามันจะเป็นหัวหกเหลี่ยมเนาะหัวเฮกหกเหลี่ยมนะเจ้าเจาะกระเบื้องได้เจาะปูนได้นะเจ้าสามารถเอาไปใส่ในรุ่นของ ดี ซี เอฟ แปดห้าศูนย์ ได้เลยนะเจ้าสำหรับ ดี วอล นะเจ้า อ่า อ่ะ น่าจะประมาณนี้นะเจ้าหันก็เจ้าว่าที่จริงอ่ะอ่ะอันนี้มายกตัวอย่างเนาะอ่ะยกตัวอย่างเดี๋ยวขอแอดมินกำหนึ่งอ่ะยกตัวอย่างกำหนึ่งเนาะอ่ะตัวนี้นะเจ้าหันก็เจ้าว่าลักษณะหรือแผงวงจรเนาะแผงวงจรภายในของเฮานะเจ้า ลักษณะของน็อตนะเจ้ามันจะมีตัวเล็กๆนะเจ้าแทรกเข้าไปอยู่ในนี้อ่ะ อันนี้ไม้ยกเข้ามานะเจ้าเป็นแผงอ่ะ บางทีเขาไปใช้ในส่วนของสกรูหรืออย่างเงี้ยมันยากเนาะไขควงใหญ่ๆอ่ะมันขันมาได้และหนึ่งคือโอกาสความเสียหายมันก็มีนักตัวนะเจ้า ซึ่งวันนี้มาก็เลยมีเอาตัวเทคโนโลยีนะเจ้าอ่ะที่เพิ่มเข้ามานะเจ้าอ่ะเพิ่มเข้ามาอย่างตัวนี้เนาะมันจะเป็นหัวทอกนะเจ้าอ่ะตัวนี้เป็นระดับของหัวทอกนะเจ้าอ่ะ หัวทอก นี่ไปปุ๊บนะเจ้ามันก็จะขันออกมาได้ทันทีเลยนะเจ้ามันก็จะลงล็อกเป๊ะนะเจ้าซึ่งเหตุผลที่เปิ้นนี่อย่างถึงทำพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นี่ออกมานะเจ้าไขควงแบบพิเศษนี่ออกมาเพื่อป้องกันบ่ให้ผู้ใช้งานเนาะหรือเฮาเฮาหมู่นี่นะเจ้าผู้ใช้งานน่ะแกะสินค้าหรือแกะอะไรคนเดียวได้นะเจ้าเนื่องจากว่าหนึ่งมันเกิดความเสียหายตัวถ้าเกิดว่าเฮาแกะผิดประเภทหรือใช้งานผิดประเภทนะเจ้าเปิ้นก็เลยต้อง ออกแบบพิเศษขึ้นมาสำหรับตัวสกรูนะเจ้า ออกแบบพิเศษขึ้นมาให้มันเล็กลงนะเจ้าบ่สามารถใช้กับไขควงทั่วไปที่เราหาซื้อตามตลาดทั่วไปได้นะเจ้าดังนั้นต้องมีไขควงแบบพิเศษเท่านั้นนะเจ้าถึงจะขันออกได้ อ่ะ ที่จริงก็จะมีแหมในส่วนของนาฬิกาอย่าสมาร์ทวอทช์อย่าที่มีในส่วนของน็อตเหลืออย่างเยอะๆอยู่ข้างในนะเจ้าอ่ะ อันเนี้ยมันจะมีแผงเล็กๆข้างในพวกเนี้ยเนาะซึ่งเราบ่สามารถที่จะใช้ในส่วนของไขควงใหญ่ๆได้นะเจ้า และสำหรับงานที่เป็นงานสกรูแบบพิเศษนี่เนาะเปิ้นก็ส่วนใหญ่เปิ้นก็จะใช้ในการประกอบชิ้นส่วนชิ้นงานนะเจ้าต่างๆนะเจ้าเพื่อให้เฮาง่ายอ่าง่ายต่อการอ่าประกอบนะเจ้าและเนื่องจากว่ามันเป็นระบบนะเจ้าระบบแบบกลไกการทำงานแบบอัตโนมัตินะเจ้าหรือเป็นการทำงานแบบเครื่องจักรอ่ะอย่างพวกที่เป็นอ่าพวกที่เป็นพวกสมาร์ทโฟนอ่ะสมาร์ทโฟนหรือว่าสมาร์ทวอทช์อ่ะมันก็จะใช้ในส่วนของอ่าระบบอัตโนมัติเข้ามาเกี่ยวข้องนะเจ้าซึ่งถ้าเราใช้น็อตตัวใหญ่ๆอ่ะมันอาจจะเปลืองพื้นที่ตัวเองนะเจ้าและยังเป็นการที่แบบว่าเราอยากจะเป็นคนเรียนรู้ช่างเองอย่าอ่ะถ้าอยากจะเป็นช่างคนเดียวอย่าดันไปแกะออกอย่าแกะปุ๊บอย่าน็อตมีความเสียหายและน็อตพวกนี้มันหาซื้อยากนะเจ้าบ่ค่อยมีขายตามท้องตลาดตัวเองนะเจ้าดังนั้นเวลาเราจะใช้งานในส่วนของการขันแต่ละประเภทหนึ่งต้องคำนึงต้องคำนึงถึงเลยนะเจ้าก็จะเป็นคำนึงถึงว่าน็อตตัวนั้นใช้ไขควงประเภทไหนนะเจ้าในการขัน แล้วก็สองนะเจ้าแต่ละประเภทเนี่ยเปิ้นก็จะแยกออกมาตามขนาดแล้วก็ไซส์ไปแหมนะเจ้าตามขนาดแล้วก็ไซส์แหมต้องให้ถูกต้องนะเจ้าให้ถูกต้องตามขนาดของเปิ้นนะเจ้าบ่สามารถเอาใหญ่ไปขันน้อยเอาน้อยไปขันใหญ่ได้นะเจ้าดังนั้นพวกเนี้ยแหละเปิ้นก็เลยกันไว้ป้องกันไว้ว่าบ่ฮื้อเฮาแกะคนเดียวนอกจากจะเป็นช่างเท่านั้นนะเจ้าบอกว่าจะเป็นช่างไฟฟ้านะเจ้าช่างไอทีนะเจ้าหรือช่างที่เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะเจ้าอ่ะ ช่างที่เป็นแบบซ่อมในส่วนของอ่าแว่นตาอย่าอ่าขาแว่นตาอย่าอ่าประกอบแว่นตาอย่าอันเนี้ยก็มีลักษณะพิเศษเหมือนกันในการใช้พวกนี้แหละพวกไขควงรูปแบบพิเศษนี่เลยนะเจ้าวันนี้มาในส่วนของซาต้านะเจ้าทั้งสองโมเดลนะเจ้ารวมไปถึงอู้ไปก่อนหน้านี้ก็เป็นสามโมเดลด้วยกันนะเจ้าบอกว่าจะเป็นในชุดที่เป็นรุ่น ศูนย์เก้าสามหนึ่งสี่ แล้วก็ สามหนึ่งห้า แล้วก็ตัวนี้เป็น ศูนย์เก้าสามหนึ่งเจ็ด นะเจ้าเป็นรุ่น สิบเจ็ด ชิ้นนะเจ้าเอาขออภัยเป็นรุ่น สิบห้า ชิ้นนะเจ้า อ่ะโอเคนะเจ้าวันนี้น่าจะประมาณนี้นะเจ้าท่านไหนต้องการนะเจ้าอยากจะดูสินค้าเพิ่มเติมนะเจ้าที่จริงมันมีหลากหลายแบรนด์หลากหลายรุ่นด้วยกันนะเจ้าสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ iToolmart ได้เลยนะเจ้าและยังมีในส่วนของวีล่าแหมนะเจ้าวีล่าถ้าใครต้องการตัวที่เป็นก้านยาวๆหรือว่าขันในที่แคบอย่างอ่าดังนั้นมีวีล่าตอบโจทย์อยู่นะเจ้ามีก้านยาวหุ้ตยนะเจ้าถ้าอย่างใดใครต้องการเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ iToolmart ได้เลยนะเจ้าหรือสามารถทักเข้าไปที่อ่า ไลน์ ไลน์แอดได้เลยนะเจ้า แอดไซน์ iToolmart มีแอดนำหน้าตัวนะเจ้าหรือโทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ สี่ หนึ่ง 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 นะเจ้าและยังสามารถติดตามไม้นะเจ้าแล้วก็เน็กได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะเจ้าถ้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เราจะมาพบกันในช่วงเวลาบ่ายสองและก็ถ้าเป็นในช่วงเวลาวันเสาร์นะเจ้าจะเป็นช่วงเวลาบ่ายสามนะเจ้าและก็ถ้าเป็นร้านเปิดปิดของเฮานะเจ้าเฮาจะเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดทุกวันอาทิตย์วันจันทร์ถึงวันศุกร์ร้านสาขาเจียงใหม่เปิดตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงแม่แรงนะเจ้าและถ้าวันเสาร์จะเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงแม่แรงนะเจ้าร้านหยุดทุกวันอาทิตย์อ่า และโปรโมชั่นอื่นๆก็ยังมีแหมนะเจ้าบอกว่าจะเป็นในส่วนของมากิต้านะเจ้ามากิต้าและก็บอชนะเจ้าลดไปทันทีเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเจ้าทุกชิ้นทุกรายการนะเจ้าทุกๆช่องทางนะเจ้าบอกว่าจะเป็นหน้าร้านเป็นออนไลน์นะเจ้าเป็นในทุกๆแพลตฟอร์มนะเจ้าลดไปทันทีเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ และในส่วนของ Bosch Power Space นะเจ้าก็ยังมีในส่วนของซื้อครบรับเลยนะเจ้าของแถมพรีเมียมมากมายนะเจ้าตั้งแต่ rate หนึ่งพัน จนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะเจ้ารับของแถมไปด้วยกันตาม rate เลยนะเจ้าและยังบอกปอในส่วนของเบสอ่าในส่วนของคานิเพกนะเจ้าคานิเพกท่านไหนที่ต้องการใช้งานในพวกของครีมนะเจ้าครีมชนิดต่างๆนะเจ้ารวมไปถึงครีมพวก วี ดี อี นะเจ้าทางช่างที่เป็นงานไฟฟ้านะเจ้าส่วนใหญ่ก็จะใช้ในส่วนของ วี ดี อี กันเยอะนะเจ้า ตัวนี้ก็ลดทันทีเลย สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะเจ้า และท่านไหนนะเจ้าอยากจะใช้ในส่วนของเลื่อยรางสไลด์นะเจ้าเฟสทูนก็มีฮื้อเหมือนกันนะเจ้าเลื่อยราง ที เอส ห้าห้า นะเจ้ามาพร้อมรางสไลด์ หนึ่งจุดสี่ เมตรนะเจ้าในราคาเพียงแค่ปกติราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะเจ้าของมีจำนวนจำกัดนะเจ้าหมดแล้วหมดเลยนะเจ้ารับส่วนลดไปทันทีเลย สองพัน บาทนะเจ้าโอเคและยังมีโปรโมชั่นหลักๆในแบรนด์อื่นๆแหมนะเจ้าบอกว่าจะเป็นในส่วนของ Milwaukee นะเจ้าก็ยังมีโปรโมชั่นในส่วนของเก่าแลกใหม่นะเจ้าสามารถนำเครื่องเก่านะเจ้าที่อ่า ใช้งานได้ก็ได้หรือว่ามาได้ใช้งานแล้วนะเจ้าสามารถเอามาแลกได้รับส่วนลดสูงสุดที่ สองพันห้าร้อย บาทนะเจ้าและท่านไหนสนใจในส่วนของซื้อเครื่องเป้านะเจ้าก็ยังสามารถแลกซื้อนะเจ้าในส่วนของอ่าโปรโมชั่นของ Freedom แลกซื้อแบตกับแท่นชาร์จได้นะเจ้าและยังมีชุด combo set อื่นๆแหมมากมายนะเจ้า และสุดท้ายนะเจ้าในส่วนของ d e v o l นะเจ้าฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีนะเจ้าท่านไหนที่ซื้อสินค้าครบ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะเจ้าจะได้ในส่วนของถุงมือ d e v o l นะเจ้าจะมีทั้งไซส์ M และไซส์ L นะเจ้าสามารถเลือกได้เลยนะเจ้าซื้อครบ เจ็ดพันห้าร้อย บาทรับถุงมือไปเลยนะเจ้าจาก d e v o l อ่ะ โอเคขอฝากไว้ตัวสำหรับไขควงแบบพิเศษนะเจ้าสำหรับงานอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะเจ้าจากซาต้านะเจ้าท่านไหนอยากจะได้ในส่วนนี้นะเจ้าสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ iToolMart หรือทักมาทางเพจได้เลยนะเจ้าหรือว่าทักทักทายทางทุกๆช่องทางที่ท่านดูอยู่ตอนนี้ก็ได้นะเจ้าโอเควันนี้น่าจะประมาณนี้นะเจ้าขอขอบคุณทุกๆช่องทางที่ติดตามกันนะเจ้าและถัดจากนี้นะเจ้าเป็นสาขานนทบุรีนะเจ้าเปิ้ลจะมีโปรโมชั่นหรือพิเศษในส่วนของสินค้าอะยังมาแนะนำนะเจ้าก็สามารถติดตามกันได้นะเจ้าโอเควันนี้ไมค์ไปก่อนแล้วนะเจ้าเจอกันใหม่วัน